มาดูกำลังวัตต์ Formula-x class D 4 Channel นี่คือไส้ใน class D 4 Channel test ที่โหลด 8 โอห์ม มาดูที่โหลด 8 โอห์ม ได้ 52 วัตต์ test ที่โหลด 4 โอห์ม ได้ 87 วัตต์ test ที่โหลด 2 โอห์ม ได้ 126 วัตต์